เรายังคงอยู่กับสวยศาสตร์นะคะ แล้วก็กลับมาอยู่กับท่านอาจารย์สุรเวชกันต่อนะคะ ถามเรื่องกรามบ้างค่ะ เพราะแน่นอนว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หลายๆคนแบบเนี่ยแหละจะได้
ค่ะ
V shape ไม่ V shape มันก็มาอยู่ที่กรามเนี่ยแหละนะคะ
ค่ะ
เราต้องดูยังไงคะขนาดของกรามนี่มันแบบที่สามารถที่จะทำให้มันเล็กลงได้เนี่ยมันจะต้องมีโครงหน้าตายังไงหรือเปล่า
ก็จริงๆแล้วจริงๆดูหน้าก็พอจะบอกได้เลยว่า
ค่ะ
หน้าคนนี้เขากว้างหรือเปล่ากว้างกว้างเกินไปบานตรงไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วก็ต้องตรวจดูว่าที่บานนั่นนะมันเป็นอย่างที่บอกก็คือว่ามันเป็นกระดูกหรือเปล่าส่วนหนึ่งไม่ใช่กระดูกส่วนหนึ่งเป็นกล้ามเนื้อ
ค่ะ กล้ามเนื้อไขมันและอื่นๆ
ที่มันใหญ่หรือไขมันนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นที่กระดูกเราก็แก้ที่ตรงกระดูกถ้ามันเป็นที่กล้ามเนื้อก็แก้ที่กล้ามเนื้อ
ค่ะทีนี้ได้ยินอันนี้ก็เป็นเรื่อง myth อีกแล้วที่เขาพูดกันไปมาบอกว่าเคี้ยวข้าวเยอะไปเคี้ยวหมากฝรั่งมากก็จะทำให้กรามใหญ่
ค่ะ ถ้ามันใหญ่คงใหญ่ส่วนหนึ่งของกล้ามเนื้อบดเคี้ยวมากกว่าซึ่งมันอยู่ตรงนี้พอดีอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกับตรงมุมกรามนั่นแหละ
ค่ะ
ซึ่ง ถ้าเคี้ยวข้าวหรือว่าเคี้ยวอะไรชอบเคี้ยวของแข็งๆอะไรตลอดเวลาอันนั้นน่ะก็เหมือนเราเล่นกล้ามนั่นแหละกล้ามเนื้อตรงนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาได้นะฮะ
ค่ะ แข็งแรงแล้วก็อาจจะแบบใหญ่กว่าอีกข้างหนึ่งแล้วถ้าอย่างเงี้ยเวลาที่ทำศัลยกรรมเนี่ยค่ะคือการทำให้กรามใหญ่ให้เล็กลงเนี่ยมันมีวิธีการแบบเดียวกันกับการตัดช่วงกระดูกอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ก็คล้ายๆกันนะฮะถ้าเกิดว่าให้กรามใหญ่ให้เล็กลงเนี่ยก็คือต้องตัดส่วนที่มันเกินออกไปทีนี้มันมีเกินได้หลายแบบ
ค่ะ ค่ะ
คือกระดูกของเราเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับว่ามีความหนาตัวของตัวกระดูกชั้นนอกอยู่เงี้ย
ค่ะ
บางคนบานนิดเดียวก็อาจจะกระเทาะแค่ขอบกระดูกด้านนอก
ค่ะ
หรือว่ากรอนิดหน่อยก็เข้าที่แล้ว
ค่ะ
หรือบางคนโอ้โฮเขาเรียกบานออกมามากๆเป็นเหลี่ยมเลยอย่างเงี้ยก็ต้องอันนั้นก็ต้องเข้าไปตัดเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยเรา อย่างที่บอกต้องตรวจร่างกายต้องเอกซเรย์ดูก่อนว่าความกลางความบานนี่มากขนาดไหนต้อง
ค่ะ
ตัดแค่บางส่วนหรือแค่กรอหรือว่าตัดทั้งเหลี่ยมเลยออกไปอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งวิธีการผ่าตัดเข้าไปในปากเหมือนเดิมเหมือนกันแต่ว่า
ใช่คือส่วนใหญ่แล้วเราจะผ่าเข้าไปทางในปากมากกว่าเพราะว่ามันจะซ่อนแผลเป็นได้
ค่ะ อา
นะฮะหลักการเหมือนกันคือถ้าเกิดทำลักษณะเกี่ยวกับเพื่อความสวยงามเนี่ยเราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงแผลเป็นข้างนอกก็คือโดยการผ่าตัดในช่องปากนะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใส่เครื่องมือเข้าไปตัดตาม ก็คือทุกอย่างต้องวางแผนไว้ก่อนแล้วล่ะว่าจะตัดกี่มิลกี่เซนติเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ตัดให้ได้
ค่ะ
มุมองศาที่ถูกต้องอะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้คือความยากอันนี้คือการที่ต้องประเมินไว้ก่อน
ค่ะ เพราะมันยังต้องเป็นสิ่งที่ต้องขยับต่อด้วยหลังจากนั้นไหมคะคือถ้าเรายังรู้สึกว่าโหนกแก้มเนี่ยอะพอไปอยู่ในที่ที่ใช่แล้วก็
นะฮะ ใช่ ใช่ อือฮึ
เสร็จแล้วแต่กรามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยังต้องใช้และยังต้องขยับอยู่ตลอดเวลาอันนี้ความยากง่ายมันยากกว่าไหมคะ
ก็ ก็ ก็คือแน่นอนตัดมุมกรามล่างเนี่ยจะ อาจจะต้องมีความที่เนื่องจากด้วยมุมของเองก็เข้าค่อนข้างยากนะฮะแล้วก็เป็นส่วนซึ่ง
ค่ะ
ไม่ได้ง่ายเหมือนโหนกแก้มด้านบน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ถ้าเกิดว่าทำ มันอยู่ใกล้กับฟันด้วยนะครับเพราะเนี่ยทุกอย่างมันต้องระวังทั้งหมดอะนะครับ
ค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะทีนี้คุณหมอบอกว่ามันอยู่ใกล้กับฟันถามต่อเลยแล้วกันว่าการตัดกรามหรือว่าทำศัลยกรรมในช่วงบริเวณเนี้ยค่ะที่คุณหมอบอกเนี่ยมันมีผลต่อการพูดหรือการเคี้ยวหรืออะไรมากน้อยขนาดไหน
คือในกรณีที่คือจะมี คนกลุ่มหนึ่งซึ่ง คือหน้าไม่สมมาตรหน้าอาจจะมีคางยื่นหรือคางหลุบหรืออะไรก็ตามหรือคางใหญ่อะไรก็ตาม
ค่ะ
ที่ส่วนหนึ่งมีการเรื่องจากการสบฟันที่มันผิดจากธรรมชาติไปด้วยนะฮะซึ่งการแก้โดยการแค่ไปตัดแค่ขอบๆแค่มุมอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้ช่วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือต้องมีการปรับการสบฟันให้มันถูกต้องด้วยซึ่งอันนี้ต้องเป็นการผ่าตัดเลื่อนกรามเลยนะฮะเลื่อนเข้าหรือเลื่อนออกก็แล้วแต่แล้วอาจจะอันนั้นคือตัวหลักของมันคือการสบฟัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ สบฟัน
แล้วจากนั้นก็ค่อยมาปรับตรงมุมตรงอะไรที่มันยังไม่สมมาตรให้มันสมมาตร
ค่อยกลายเป็นเรื่องสวยงามหลังจากนั้นแต่ตอนแรกคือเรื่องของ
ใช่ นะฮะ การสบฟันให้มันถูกต้องก่อน
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของมุมที่ยังเอียงไปอะไรไปใหญ่ไปอะไรนั้นก็ค่อยมาปรับแต่งเอานะฮะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็คือหมายถึงว่าเราก็ต้องดูอันนี้จะถามต่อค่ะคุณหมอมันสามารถตัดเป็นช่วงๆอย่างการเลื่อนคางก็ตัดเป็นชิ้นๆตรงเฉพาะตรงนี้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะคือไม่ได้ต้องเลื่อนจากแค่เฉพาะข้างหลังอย่างเดียวใช่ไหม
ได้ได้ครับ ใช่เพราะว่าคือความสมมาตรของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางครั้งต้องตัดเป็นส่วนๆเหมือนจิกซอว์เลยก็มีบางครั้งที่ยากมากๆ
ค่ะ ค่ะ
คือตัดส่วนกรามส่วนคางส่วนมุมคางอะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์ว่าทำยังไงให้สมมาตรนะครับบางทีมันไม่สามารถตัดชิ้นเดียวแล้วสมมาตรได้อาจจะต้องตัดเป็นหลายๆชิ้นอะไรเงี้ย
แล้วสิ่งที่มันยึดไว้ตอนหลังจากตัดนี่คืออะไรคะคุณหมอ
อ๋อก็คือหลักการก็คือใช้ตัว มันจะมีเป็นไทเทเนียมที่มันเป็นคล้ายๆกับตัวสกรูที่เราใช้ยึดเหมือนกับเราผ่าตัดอื่นๆเพียงแต่ว่าบริเวณใบหน้าก็จะเป็นอันที่เล็กหน่อย
ผ่าตัดอื่นๆ ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องใช้หลายๆชิ้นเพื่อจะยึดให้มันได้ตำแหน่งที่เราต้องการ
อืมแล้วยิ่งถ้าเกิดตัดซอยเป็นชิ้นๆก็จะต้องยิ่ง
ต้องใช้พวกนี้เยอะใช่ครับ
ละเอียดมากขึ้นเยอะใช่ไหมคะทีนี้หลังจากผ่าตัดค่ะคุณหมอมีวิธีการในการดูแลตัวเองยังไงเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าพอเป็นกรามปั๊บเนี่ยเราต้องทานข้าวเราจะต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องดูแลตัวเองยังไงคะ
อืม ก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดมีแผลในปากโดยเฉพาะแผลด้านล่างอย่างเงี้ยเราจะให้ทานอาหารอ่อนไปก่อนนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกก็คือส่วนใหญ่ประมาณสัก2อาทิตย์เนี่ยพอแผลเริ่มติดโอเคแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทานอาหารที่ มีกากอะไรได้บ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วอย่างที่โดยทั่วไปหลักทั่วๆไปเลยหลังผ่าตัดก็คือประมาณสัก2-3เดือนก็จะเริ่มเห็นว่ามันเริ่มเข้าที่เข้าไปนะครับ
อืมแล้วหลังจากนั้นก็สามารถที่จะค่อยๆใช้ชีวิตได้ตามปกติขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ใช่ ถูกต้องครับ
ทีนี้มันมีปัญหาบ้างไหมคะ
คือปัญหามีได้หลากหลายมากอะนะครับตั้งแต่ว่าทำแล้ว
ค่ะ
กลับมา กลับมาเหมือนเดิมหรือว่าทำแล้วยังตอนแรกหลังทำใหม่ๆเป๊ะดี
ค่ะ ค่ะ
ไปๆมาๆคลายตัวออกมาหรือทำแล้วไม่เป๊ะเลยตั้งแต่แรกก็มีเหมือนกันขึ้นอยู่กับ
อ๋อ ค่ะ
เขาเรียกอะไรหนึ่งก็คือวางแผนไว้ยังไงทำได้ตามแผนหรือเปล่าทำแล้วมันมี
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาแทรกซ้อนอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้จะยากมากๆในการแก้นะครับต้อง
ค่ะ
ต้องยิ่งยากกว่าเดิมเป็นทวีคูณน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการของการผ่าตัดเลื่อนพวกกรามพวกกระดูกอะไรพวกเนี้ย
อื ม
จริงๆแล้วต้องพยายามทำครั้งเดียวให้เป๊ะไปเลยนะครับเพราะว่าถ้ามีปัญหาแล้วมันจะ
ให้จบไปเลย
ยากมากในการแก้
ยากกว่าการผ่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยผ่าอะไรมาก่อน
ใช่ ใช่ครับ
ตามสไตล์ของรายการสวยศาสตร์ค่ะคือเราจะต้องไปหาพวกข้าวของหรือข้อสงสัยตามอินเทอร์เน็ตตามท้องตลาดมาปรึกษาคุณหมอว่ามันทำได้จริงมากน้อยขนาดไหนสิ่งที่เราเห็นในช่วงที่ผ่านมาโมเมเองเดินทางไปอย่างไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะหมอเขาก็จะมีสายรัดหน้าเรียวค่ะที่แบบว่าคล้องจากหูฝั่งนี้มารัดอีกหูอีกฝั่งหนึ่งเอาไว้อย่างนี้มันช่วยได้จริงไหมคะ
คือถ้าเกิดว่า หวังว่ารัดแล้วหน้าเรียวไปเลยเนี่ยมันน่าจะยากอะนะครับ
ค่ะ
ไม่น่าเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดหลังผ่าตัดแล้ว ช่วงที่แบบหลังผ่าตัดแล้วใส่เพื่อให้หน้าเข้าที่เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะพอเป็นไปได้
อื ม ค่ะ
นะครับ
เพราะสายรัดเฉยๆมันปรับกระดูกไม่ได้อยู่แล้วไม่มีทางไม่ได้เลย
มันปรับอะไรไม่ได้เลยอยู่แล้วแต่ว่าสมมุติเกิดว่าคนไข้ที่ผ่าตัดแล้วมีการบวมแล้วปล่อยให้หายบวมตามธรรมชาติก็จะช้าหน่อยแต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ
รัดไว้ให้มัน ไม่ได้แบบบวมมากหรือให้มันกระชับเร็วๆอันนี้ก็จะช่วยให้ย่นเวลาได้
กระชับ ช่วยได้ น่าจะเข้ามาเสริมการผ่าตัดหรืออะไรอย่างงี้มากกว่า
ผ่าตัดใช่ครับอันนั้นใช่อันนั้นถือเป็นมาตรฐานอยู่แล้วที่
จะต้องใส่
ต้องใช้สายรัดพวกนี้แหละ
ค่ะ
ช่วยหลังผ่าตัด
อานะคะก็จะได้ไม่ไปเสียเงินช็อปปิงอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรสัญญิงสัญญาในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะคะที่ขายอยู่ข้างๆสายรัดเลยค่ะคุณหมอขาคืออุปกรณ์การนวดให้หน้าเรียวค่ะที่เราอาจจะเห็นเป็นลักษณะลูกกลิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ช่วยได้จริงไหมคะ
อืม ค่ะ ก็คือถ้าช่วยให้หน้าเรียวคงไม่ได้ช่วยจริงๆอะนะครับแต่ว่าอาจจะช่วยให้รู้สึกดีมากกว่า
ค่ะ
นะครับ
<laughs> คือใช้แล้วรู้สึกสบายใจ
ใช่แล้วรู้สึกดีรู้สึกหายเมื่อยหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่า
หายเมื่อยหน้า
ถ้าหวังเรียวเลยคงจะยากอะนะครับ
ค่ะ
อืมยกเว้นว่านวดๆไปแล้วไขมันละลายไปอะไรเงี้ย
อืม คือเหมือนแบบเขาคงคิดว่าเขาเหมือนบริหารหน้าคุณหมออะไรอย่างเงี้ยนิดหนึ่งนะ
อาใช่อาจจะเป็นอย่างงั้นแต่ว่าจริงๆแล้วในแง่หลักการจริงๆคงไม่ได้ช่วยจริงๆอะนะครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะก็เก็บเงินไว้นะคะแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลเรื่องของการถ้าเกิดไม่สบายใจกับรูปหน้าของตัวเองจริงๆก็มาปรึกษาคุณหมอดีกว่านะคะแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินซ้ำซ้อนเสียเล็กเสียน้อยนะคะทำทีเดียวให้มันได้ในสิ่งที่ต้องการไปเลยวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์สุรเวชมากๆนะคะ
อืม อา
ที่ให้คำตอบนะคะเกี่ยวกับการผ่าตัดทั้งโหนกแก้มทั้งกรามนะคะถ้าเกิดใครมี plan ในใจก็ปรึกษาคุณหมอแล้วก็หาข้อมูลกันดีๆก็แล้วกันเดี๋ยวช่วงหน้านะคะถ้าเกิดใครยังทำใจผ่าตัดไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเอาเมคอัพมาช่วยไปแบบ soft ๆพลางๆก่อนเดี๋ยวเจอกันในช่วงหน้าค่ะ